รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆ อย่างนี้นะครับ ทาง TN24 ผมสุเมธสมุงคลครับ
และแนววรวิตาจันทุนค่ะ พี่เมธจ๋า น้องจะบอกว่าตอนขับรถกลับบ้านเนี่ย
ว่าไง
วิ่งผ่านเส้นรัชดานะ สังเกตเห็นว่ามีคอนโดมิเนียมขึ้นใหม่เยอะแยะเลยเหมือนกันนะ
คือโซนรัชดาปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเป็นศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครหรือที่เรียกว่า
ใช่ใช่จำได้
CBD ใหม่นั่นเอง
ถูกต้อง
ด้วยเหตุผลหลักก็คือจะมีโครงการน่าสนใจเกิดขึ้นในเส้นรัชดาเนี่ยเพื่อจะสะท้อนความเป็น CBD ใหม่เนี่ยอย่างเช่นโครงการซูเปอร์ทาวเวอร์ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานสูงที่สุดในอาเซียนนะการย้ายมาของตลาดหลักทรัพย์
อืม ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า
อืม
MRT วัดศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็น interchange ของรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่จับจองที่อยู่อาศัยในโซนนี้ได้เนี่ยโอ้โหในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยเพื่อความสะดวกก็ดี หรือว่าจะปล่อยเช่าก็ง่ายด้วย
ใช่มูลค่าของการลงทุนน่าจะเพิ่มขึ้นจากมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละ
โอ้โห คราวนี้น่าจะดีดไปไกลเลย ว่าแต่ว่าแบบนี้นะคะหากว่าใครที่อยากจะมีคอนโดมิเนียมในโซนรัชดาแบบนี้เนี่ยยังพอจะมีแนะนำไหมพี่เมธว่าแบบไหนดี
ถูกต้อง แนวที่พัฒนาเพื่อจะขึ้นคอนโดของเส้นรัชดาเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องนับจากตรงแยกพระราม 9แล้วก็วิ่งตามถนนรัชดาไปเนี่ยจนถึงประมาณแยกลาดพร้าวถ้าพูดถึงคอนโดที่แบบว่าเป็นคอนโดแนวไฮไลท์นะแล้วก็เป็นคอนโดแบบเพิ่งเสร็จมาไม่นานแล้วก็พร้อมอยู่ได้เลยเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่4โครงการโครงการแรกคือโครงการชื่อว่าคอนโดเลดมิดและรามา 9ของบริษัทพฤกษาซึ่งต่อตารางเมตรที่เขาขายกันเนี่ยสำหรับคอนโดเลดเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 135,000 บาทต่อตารางเมตรนะโครงการที่2เนี่ยคือโครงการที่ชื่อว่าเซนทริกรัชดาห้วยขวางของบริษัท SC Asset จะขายอยู่ประมาณตารางเมตรละ 140,000 บาทส่วนคอนโดที่3คอนโดไลฟ์รัชดาห้วยขวางเนี่ยเป็นของบริษัท AP
ค่ะ
ขายอยู่ประมาณตารางเมตรละ 120,000 คอนโดสุดท้ายเนี่ยชื่อควินรัชดา 17 เป็นของบริษัท MBK Real Estate ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ 120,000 บาทต่อตารางเมตรเหมือนกัน
ถ้างั้นเนี่ยถ้าฟังดูตอนนี้เนี่ยถามแนนนะแนนว่าโครงการที่ยังดูแล้วน่าสนใจก็คือ Life รัชดาห้วยขวาง แล้วก็ควินรัชดา 17 นี่แหละ ที่น่าสนใจ
อ๋อแนนดูในแง่ของราคาใช่ไหมว่าราคาค่อนข้างถูกเพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาตลาดเฉลี่ยเนี่ยของในช่วงรัชดาช่วงนี้ก็อยู่ถึง
ใช่อ้าวสำคัญสิค่ะ
140,000 บาทต่อตารางเมตรแล้วนะเพราะฉะนั้นแนนเนี่ยคงดูราคาเป็นหลักว่า2โครงการนี้
อืม คุ้ม
อยู่ในระดับราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด
ถูกต้อง
ปัจจุบัน แต่ว่าการซื้อคอนโดพักอาศัยเนี่ยนอกจากจะดูเรื่องราคาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำเลในเรื่องของการเดินทางไปสู่สถานีรถไฟฟ้าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คนใช้เป็น priority แรกในการเลือก เพราะว่าบางโครงการเนี่ยตำแหน่งดีนะ
อืม
อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้านะ แต่พอลงมาที่ตัวคอนโดด้านล่างแล้วเนี่ยหาของกินไม่ได้
อืม
ถ้าพูดในแง่นี้เนี่ย พี่คิดว่าคอนโดควินรัชดา 17 เนี่ยค่อนข้างจะมีภาษีมากกว่าน่าสนใจกว่า เพราะว่าคอนโดควินรัชดา
อืม
17 เนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า MRT สุทธิสารก็คือ
ค่ะ
เดินไปเนี่ยประมาณสัก 200 เมตรแล้วก็
200เมตรเองเหรอ
รอบๆโครงการเนี่ย ของกินในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเพียบเลย
ค่ะ
สะดวกสบายกว่าคอนโดที่อยู่ทางด้านของรัชดาห้วยขวาง
เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันก่อนเลยทำความรู้จักกับ location ย่านนี้กันในช่วงของ Location Review ค่ะ ช่วงของ Location Review นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยกับที่ตั้งของโครงการควินรัชดา 17 นั่นเองนะคะตำแหน่ง location เนี่ยก็คือว่าจะอยู่หลังอาคารสำนักงานของธนาคารธนชาตสาขารัชดาเลยแล้วก็จากบริเวณตรงที่ตั้งของเขาเนี่ยนะคะจะอยู่ห่างจากรถไฟฟ้า MRT สถานีสุทธิสารเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรียกได้เลยว่าเป็นสุดยอด location จริงๆค่ะ
ทีนี้เรามาดูในแง่ของการเดินทางสัญจรไปมา คือซอย 17 เนี่ยถือเป็นซอยที่มีความสะดวกในการเชื่อมต่อถนนรัชดาเพื่อจะไปออกถนนวิภาวดี
อืม
มากที่สุด เพราะว่าเป็นด้านหลังซอย 17 เนี่ยสามารถที่จะตัดไปออกจากถนนสุริสาร ซึ่งอีกนิดเดียวก็จะถึงแยกตัดกับถนนวิภาวดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้รถเนี่ยคนที่ใช้รถจะรู้ดีว่าการเดินทางด้วยถนนวิภาวดีเพื่อเข้าเมืองในตอนเช้าๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็มีความสะดวกมากกว่าเส้นรัชดาอยู่แล้ว เพราะว่าเส้นรัชดาเนี่ยจะค่อนข้างหนาแน่นกว่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของตำแหน่งที่ตั้งโครงการนะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเรามาพูดถึงว่าการเดินทางจากในเมืองแล้วกันถ้าจะมาที่โครงการเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางแรกเลยคงต้องใช้ทางด่วน ไม่ว่าเราจะมาจากส่วนไหนของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็ใช้ทางด่วนขั้นที่ 1 แล้วก็มาเชื่อมกับทางด่วนพระราม 9 แต่ว่าเราเลือกลงถนนรัชดาภิเษก
ค่ะ ค่ะ
พอเราลงถนนรัชดาภิเษกแล้วเนี่ยเราก็ข้ามแยกถนนรัชดาภิเษกตัดกับพระราม 9 พอข้ามแยกมาปุ๊บเนี่ยเราวิ่งมาเจอแยกห้วยขวาง
ค่ะ
ตรงแยกห้วยขวางเนี่ยเราก็ลงลอดใต้อุโมงค์
อืม
พอขึ้นจากอุโมงค์ปั๊บเนี่ยเราก็ชิดซ้ายเลย แล้วก็วิ่งมาอีกหน่อยเดียวก็จะถึงซอยรัชดา 17 ละ
อื
ตัวโครงการเนี่ยก็คือพอเลี้ยวเข้าซอยรัชดา
ม
17 ไปปั๊บเนี่ยก็จะมองขวามือเลยก็จะเห็นด้านหน้าโครงการชัดเจน เพราะนั้นสะดวกมาก แต่ว่าถ้าเกิดเรามาจากทางด้านของถนนวิภาวดีก็ดี
อืม
หรือว่า
ค่ะ
มาจากทางรัชโยธิน สมมุติเราวิ่งจากอีกด้านหนึ่งคือเป็นรัชดาขาเข้าเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อ่ะถูกต้อง
เราก็วิ่งผ่านแยกลาดพร้าวมา ผ่านแยกรัชดาตัดถนนลาดพร้าว
ค่ะ
แล้วก็พอมาถึงแยกสุทธิสารเนี่ยเราก็ลอดใต้อุโมงค์มา แต่พอมาถึงแยกห้วยขวางเนี่ยเราก็ไม่ต้องลอดใต้อุโมงค์แล้ว
อืม
เราก็ชิดซ้ายเลยแล้วก็ยูเทิร์นกลับ พอยูเทิร์นกลับนี่ก็ชิดซ้ายได้เลย
อืม
เพราะว่า มาอีกไม่ไกลก็ถึงรัชดา 17 แล้วเช่นเดียวกัน เพราะนั้นสะดวกมาก
อ๋อ โอ้โห คือตอนแรกในภาพคือจะจินตนาการว่าแบบโอ้โห ถ้าวิ่งมาเส้นรัชดานี่ต้องรถติดแน่ๆ โอ้ยจริงๆมันมีทางเลือกเยอะมาก
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช้รถใช่ไหมเราก็เลือกใช้
ค่ะ
MRT สุทธิสารได้ก็คือเราขึ้น MRT มาเนี่ยแล้วก็มาลงที่สถานีสุทธิสาร ซึ่งทางออกเนี่ยจะเป็นทางออกที่ 4 นะ
ค่ะ
จากตรงประตูทางออกที่ 4 เนี่ยมาถึงโครงการเนี่ยเดินมาผ่านตึกธนาชาติมาแบบชิลๆเลยนะก็ประมาณ
อืม
200 เมตรเท่านั้น แล้วก็ ตลอดทางเดินมาเนี่ยมีของกินแล้วก็มีความเจริญ คือไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นทางเปี่ยวเลย
นอกเหนือจากเรื่องของความสะดวกในการเดินทางแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รอบโซนรัชดาเนี่ยโอ้โหคือเยอะมากๆรัชดาไม่เคยหลับพูดง่ายๆมีทุกอย่างมีร้านอาหารห้างสรรพสินค้าชั้นนำโรงแรม
สถานบันเทิง
สำนักงานต่างๆ สถานบันเทิง hang out จะไลฟ์สไตล์แบบไหนนี่มีตอบโจทย์ทุกกลุ่มอยู่แล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดว่าเส้นรัชดานี่นึกภาพกันออกอยู่แล้วว่าไปตรงไหน target ไหน แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึง location เด่นๆ ใกล้ๆ ตรงนี้เอาเป็นระยะแบบว่ามองไปยังเห็นเดินไปยังได้นะคะก็จะมีในส่วนของ Max Value กับ McDonald's เนี่ยเปิดตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้นี่เลยสุกี้ Number One อันนี้ต้องไปลองทีเด็ด แล้วก็นอกจากนี้นะ ยังมีในส่วนของพวกคาเฟ่ก็จะมีโอบองแปง แล้วก็มีซอนบิง ซึ่งเป็นร้านหวานเย็นของเกาหลีด้วย แล้วก็นอกจากนี้ธนาคารก็ใช้บริการได้เลยที่ธนชาตสะดวกเหมือนกันใกล้กันมากๆ
อืม
และนอกจากนี้ถ้าช่วงเวลากลางวันนะ อีกหนึ่ง location เด็ดเลยก็คือตรงข้ามเนี่ยเขาจะมีเป็นตลาดนัดเมืองไทยภัทรรัชดาด้วย ก็สามารถไปช็อปไปหาของกินของใช้ได้สะดวกเหมือนกัน
อือหือทีนี้เรามาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้าง
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยใกล้ๆเลย ก็จะมีโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการรัชดา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยู่ตรงใกล้ๆกับ MRT สุทธิสารเลยเนี่ยก็คือโรงเรียนปัญจทรัพย์นะอันนี้สองโรงเรียนเนี่ยใกล้สะดวกมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่จริงแล้วในละแวกนี้ก็ยังมีโรงเรียนอินเตอร์อีกหลายโรงเรียนนะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยก็จะอยู่บนเส้นถนนพระราม 9ก็มีโรงพยาบาลพระราม 9กับโรงพยาบาลปิยเวช
เอาละค่ะ เต็มอิ่มกับเรื่องราวของ location ย่านนี้กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามกันต่อนะคะว่าในเรื่องของรายละเอียดนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่บอกว่ามีคุณภาพพร้อมสำหรับชีวิตของคนเมืองนั้น จะตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามกันต่อกับช่วงของ Project Review ค่ะ มาถึงช่วงของ Project Review นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการวันนี้ของเรากันค่ะ ควิน รัชดา 17 นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการนี้คุณผู้ชมค่ะเขาเป็นคอนโดมิเนียมแบบ High Rise นะคะที่มีอยู่ด้วยกัน 2 อาคาร อาคาร A เนี่ยมีความสูง 25 ชั้น ส่วนอาคาร B นะคะจะมีความสูง 32 ชั้น ทั้ง 2 อาคารเนี่ยรวมกันจะมีจำนวนยูนิตอยู่ที่ 729 ยูนิต แล้วก็ลงบนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ที่ 5 ไร่กว่าๆค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการดีๆนะคะที่พัฒนาโดยบริษัท MBK Real Estate จำกัดค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของ MBK Group นั่นเอง
โครงการควินรัชดา 17 เนี่ยเป็นโครงการแรกของบริษัท MBK Real Estate นะ
ค่ะ
ถ้าคนกรุงเทพเนี่ยเขาคงคิดว่าบริษัท MBK Real Estate เนี่ยน่าจะเป็นน้องใหม่ในวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทนี้เนี่ยมีการพัฒนาโครงการประเภทแนวราบเนี่ยมากว่า
ค่ะ
15 ปีแล้วนะ โครงการส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
อ๋อ แม้แต่เราดูจากที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าผลงานเขานี่ <laughs> ไม่ใช่มือใหม่อย่างแน่นอนนะคะ สวยมากๆ คราวนี้ถามพี่เมธหน่อยดีกว่าว่าแนวคิดในการออกแบบโครงการนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วรูปลักษณ์โครงการเนี่ยก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะที่พิเศษของที่นี่เนี่ยก็คือว่าเขาจะเน้นความเป็นส่วนตัวของการอยู่อาศัย แล้วก็จะให้การอยู่อาศัยเนี่ยใกล้เคียงกับการอยู่อาศัยของแบบบ้านมากที่สุด
ค่ะ
ด้วยแนวคิดนี้เนี่ยเขาก็เลยดีไซน์ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นไซส์ของห้อง ไม่ว่าจะเป็นขนาดของโถงทางเดิน ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
facility ต่างๆเนี่ยด้วยแนวคิดที่มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็เรียกว่า extra space ก็คือว่ามีไซส์ที่ใหญ่กว่าที่อยู่ในคอนโดทั่วไปในย่านนี้ทั้งนั้นเลย
โอ้โห น่าสนใจจริงๆนะคะ พูดถึงเรื่องของการจัดวางฟังก์ชันหน่อยดีกว่า เพราะว่ามี 2 อาคารเป็นยังไงบ้าง
การจัดวางผังโครงการเนี่ยด้วยแนวคิดนี้แหละเขาก็เลยดีไซน์ในส่วนของชั้น1เนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ชั้น1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้
ค่ะ
มีห้องที่เป็น multi purpose
ค่ะ
แล้วก็มีสวนสาธารณะซึ่งเป็นสวนสาธารณะระหว่าง2ตึก ซึ่งส่วนนะตรงนี้จุดเด่นก็คือว่าจะเป็นลักษณะของ enclosed facility ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงในการพักอาศัย
อ๋อ
แล้วก็ต้นไม้ที่เขาให้ในโครงการรอบๆเนี่ยรวมถึงพื้นที่ตรงสวนสาธารณะตรงนี้เนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่ไซส์ใหญ่พิเศษกว่าต้นไม้ทั่วไป
โอ้ อืม
แล้วก็ยังมีพื้นที่จอดรถ
ค่ะ อืม
ทั้งภายในและภายนอกอาคารในส่วนชั้นหนึ่งด้วย คือรอบๆของอาคารทั้ง A และ B เนี่ยก็จะมีสามารถจอดรถได้สำหรับแขกที่มาเยือนโครงการนะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของชั้น 1 ขึ้นไปถึงชั้น 4 เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่จอดรถเลยทั้งในอาคารนะแล้วก็พื้นที่จอดรถในอาคารของชั้น
อืม
1 ถึงชั้น 4 เนี่ยถ้าคิดเป็นสัดส่วนของห้องพักแล้วถึง 60% ซึ่งถือว่าสูงกว่ามาตรฐานของคอนโดที่เป็นระดับราคานี้โดยทั่วไปนะในส่วนของชั้น
โอ้เยอะมาก อืม
5 ของทั้ง 2 อาคารเนี่ยก็จะเป็น Main Facility นะซึ่งแต่ละอาคารเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Facility แยกกัน
ค่ะ
ในส่วนของชั้น 5 เนี่ยนอกจากเป็น Main Facility แล้วก็จะมีห้องพักบางส่วนด้วย
อืม
ส่วนของชั้น 6 ในส่วนของอาคาร A เนี่ยก็เป็นชั้น 6 ถึงชั้น 25 จะเป็น
ห้องพักทั้งหมด
ของห้องพักทั้งหมดนะแล้วก็ในส่วนของอาคาร
อืม
B เนี่ยก็จะเป็นชั้น 6 ถึงชั้น 32 ที่จะเป็นห้องพักทั้งหมด
อืม สำหรับในส่วนของ Facility นะคะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆเลยอย่างที่พี่เมธบอกไปแล้วนะคะว่าเริ่มตั้งแต่ที่ชั้นหนึ่งเลยเขาก็จะมีเป็นสวนส่วนกลางนะคะเอาไว้ให้เราพักผ่อนหย่อนใจทำกิจกรรมต่างๆ ได้แบบชิลๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Main Facility เนี่ยก็จะมาอยู่ที่บริเวณของชั้น 5 ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยแหละ ซึ่งจะมีแบบนี้ทั้ง 2 ตึกเลยทั้งตึก A ตึก B นะคะ ตรงส่วนของ Main Facility เนี่ยก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำนะคะที่ดีไซน์เป็น Infinity Edge Pool สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีส่วนของ Fitness Room แล้วก็มีเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นแบบ Semi Outdoor ให้เราด้วยนะคะ และยังไม่พอเท่านี้นะ ในส่วนของชั้นบนนะคะ ดาดฟ้าเลยเนี่ยก็จะมี Sky Garden ให้เราเนี่ยสามารถ take view ของใจกลางเมืองได้แบบ 360 องศา เขาแอบเคลมมาด้วยว่าตอนเย็นพระอาทิตย์ตกเนี่ย โอ้โหสวยมาก
สวยมาก แล้วไซส์ของสระว่ายน้ำเนี่ย ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าเป็น Extra Space เขาให้ Half Olympic แล้วนะ
ใช่ ก็คือ8คูณ25 เมตรนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายสบาย
โห ดูดีมีมาตรฐาน
ส่วนการควบคุมการเข้าออกอาคารเนี่ยเขาก็ใช้ระบบ Access Control ด้วยคีย์การ์ดเข้าออกอาคารเนี่ยก็ต้องใช้คีย์การ์ดในการจะเปิดปิดประตู
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของระบบลิฟต์เนี่ยเขาก็ยังใช้คีย์การ์ด control ด้วยก็คือว่าเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้น
อืม
คืออนุญาตให้เฉพาะเจ้าของห้องที่อยู่ในชั้นนั้นขึ้นไปในชั้นนั้นเท่านั้น
โอ้เยี่ยมยอดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าใส่ใจทุกๆรายละเอียดนะคะ ตามแบบฉบับของสังคมมีระดับเลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเต็มอิ่มกับเรื่องราวของโปรเจกต์กันไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเราจะไปเปิดชมห้องตัวอย่างกันแล้วนะคะว่าดีไซน์ออกมาได้ตอบโจทย์ขนาดไหน ถ้าอยากจะรู้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งและช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะ มาเลยค่ะ โหสวยเชียวกว้างมาก
กว้างไหม
มาแล้วคุณผู้ชมคะกับช่วงที่ 3 นะคะ ช่วงของ Product Review นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับห้องตัวอย่างของโครงการ ควิน รัชดา 17 นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะคอนโดมิเนียมที่นี่เขามีห้องหลักๆ ให้เลือก 2 type ด้วยกัน ก็คือ 1 ห้องนอนกับ 2 ห้องนอน ส่วนของ 1 ห้องนอนเนี่ยก็จะมีขนาดให้เลือกหลายขนาดเลยนะคะ มีตั้งแต่ 34 ตารางเมตร ไปจนถึง 52 ตารางเมตร ส่วนแบบที่2นะคะคือแบบ 2 ห้องนอนเนี่ยก็คือจะเป็นขนาดตั้งแต่ 65 ตารางเมตรขึ้นไปค่ะ แต่ว่าแอบกระซิบคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยห้องเขาขายเกือบหมดแล้วนะ
ห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมมารีวิววันนี้แนนเป็นห้องขนาด
ค่ะ
48 ตารางเมตร
ค่ะ
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าที่นี่จะดีไซน์ให้ห้องมีขนาดใหญ่กว่าห้องมาตรฐาน
ค่ะ
อย่างหนึ่งห้องนอนที่นี่เนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ 35 จนถึง 48 ตารางเมตรเลย ห้องนี้เนี่ยนอกจากจะมีเป็นห้องหน้ากว้างแล้ว ก็ยังมีความลึกก็ยังได้ด้วย
โอ้จริง
แล้วก็ส่วนของครัวตรงนี้เป็นรับประทานอาหาร แล้วก็ต่อเนื่องไปพื้นที่นั่งเล่น ก็จะต่อเนื่องออกไปข้างนอกที่เป็นระเบียงกว้างเลยนะ แล้วก็เป็นระเบียงใหญ่ใช้งานได้จริงด้วย
อืม อ่ะ พูดขนาดนี้เดี๋ยวไปชมเลยดีกว่า
แล้ว อีกส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของห้องนี้แนนก็คือว่าปกติแล้วเราเคยพาคุณผู้ชมมารีวิวห้องขนาด
ค่ะ
1 ห้องนอน
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยด้วยไซส์ห้องที่ไม่ใหญ่เนี่ยสำหรับโครงการอื่นๆเนี่ยเขาก็จะ combine space ระหว่างในส่วนของนั่งเล่นนี่กับส่วนของห้องนอนจำได้ไหมก็ส่วนใหญ่จะเป็นผนังกระจกเพื่อให้รู้สึกว่าห้องนอนกว้าง
ค่ะ ใช่ มันจะได้ดูกว้างอืม
ถูกต้องแต่ว่าความเป็นส่วนตัวก็จะน้อยหน่อย แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีความใหญ่โตของฟังก์ชันต่างๆ
ค่ะ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนปิด
ค่ะ อืม
แบบเราไปบ้านเดี่ยวเลยถูกต้องมีประตูชัดเจนแล้วมีผนังทึบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ในห้องนอนเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวมาก
ส่วนตัวเลยอ่ะโอ้โหเยี่ยมมาก
แล้วก็จะเงียบจริงๆ
ในส่วนของช่องรับแสงเนี่ย เขาก็ให้แบบเต็มเฟรมเลย
นอกจากจะมีช่องแสงขนาดใหญ่เป็นเหมือนผนังกระจกแล้วเนี่ย
เกือบจะจดเพดานเลย
floor to ceiling ที่เนี่ยก็ให้ถึง2เมตร70 เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยความโปร่งโล่งของห้องเนี่ยเรารู้สึกได้เลย
อ๋อ
เพราะนอกจากจะ sizing ใหญ่แล้วเนี่ย floor to ceiling สูงเนี่ยก็ยิ่งทำให้ space ข้างในเนี่ยยิ่งโอ่โถงกว้างขวางใหญ่
ใช่ ระเบียงก็ใหญ่ด้วยนะ ออกไปเดินเล่นกันไหมไป โอ้ยใหญ่นะเนี่ย โห
ต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้เราเปิดเข้ามานี่คือเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนของห้องในคอนโดมิเนียมนะ
อืม
เดี๋ยวจะนึกว่าเราพาชมบ้านเดี่ยวอยู่
ค่ะ เออ เราคิดว่าเราพาชมบ้าน เพราะว่าคือตอนแรกอะพอพี่เมธบอกว่ามีการกั้นส่วนของห้องนอนปุ๊บเนี่ย แต่แน่น่ะคิดในใจแล้วว่าถ้าเห็นข้างนอกยังใหญ่อยู่ขนาดนี้เนี่ย ข้างในคงแบบเล็กมากๆ แต่นี่สังเกตว่ายังเหลือ space ในการตั้งโต๊ะทำงาน
ใช่
take view ได้
เนี่ยข้อดีของห้องที่เป็นห้องไซส์ใหญ่กว่าปกติอะแนนและที่สำคัญก็คือ
โอ้ โหเยี่ยมเลย
ผนังที่เป็นผนังทึบแบบนี้แนนก็คือสามารถที่จะมี
ติดทำทีวีต่อได้ชั้นวาง
จุดที่จะเป็นทีวีปลั๊กได้ ฟังก์ชันในห้องเนี่ยก็คือจะเหมือนฟังก์ชันของห้องนอนในบ้านเดี่ยวเลย
และมาถึงช่วงท้ายค่ะ ได้เวลานำเสนอราคากันแล้วนะคะสำหรับโครงการวันนี้ ควิน รัชดา 17 ค่ะ โครงการนี้ค่ะคุณผู้ชมขาราคาเริ่มต้นของเขาสำหรับห้องไซส์ 34 ตารางเมตรนะคะ อยู่ที่ 4,400,000 บาท ซึ่งราคานี้นะคะถ้าหากว่าเทียบออกมาเป็นตารางเมตรก็จะอยู่ที่ตารางเมตรละ 120,000 บาท แต่สำหรับโครงการนี้ที่พิเศษก็คือว่าในราคานี้เนี่ยเขาให้ห้องคุณผู้ชมแบบ fully furnished 100% เลยนะ คือเต็มเลยก็คือทั้งเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น built in ลอยตัวต่างๆ ให้หมดเลย แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีส่วนของผ้าม่านที่เป็นดีไซน์แบบนี้ อันนี้ก็ให้ด้วย ชุดเครื่องนอนก็ให้ฟรีด้วยอีกนะคะ คือพูดง่ายๆว่าหิ้วกระเป๋ามาเนี่ยเข้าอยู่ได้เลย แต่จะบอกว่าโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยเขามีให้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องหันมาถามพี่เมธหน่อยดีกว่าว่าราคาแบบนี้กับรายละเอียดทั้งหมดที่รีวิวไปเป็นยังไงบ้าง
โจทย์ก็คือว่าคุณผู้ชมต้องการคอนโดที่เป็น High Rise Building แล้วก็เป็นเพิ่งสร้างเสร็จคือหมายถึงว่าพร้อมอยู่แหละ
ค่ะ สร้างเสร็จด้วย ค่ะ
โอนได้เลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วในเส้นรัชดาเนี่ยการใช้รถไฟฟ้ามีความสำคัญ
โอ้โห
นอกจากในเรื่องของตัวทำเลที่ตั้งที่จะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะอยู่ในย่านรัชดาภิเษกเนี่ยคงจะต้องคำนึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยการจราจรก็หนาแน่นพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ตั้งโครงการสามารถเชื่อมออกถนนวิภาวดีได้เนี่ยถือมีนัยสำคัญในการอยู่อาศัยมากนั่นนะสำหรับผู้ที่ใช้รถแล้วก็โครงการเองเนี่ยก็มีพื้นที่จอดรถถึง
ใช่แล้ว
60% เรื่องของการใช้รถคงไม่มีปัญหาในเรื่องของการหาที่จอด
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเราอยู่อาศัยในคอนโดเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตประจำวันในการลงมาซื้อของหาของรับประทานหรือว่าเดิน
ค่ะ
จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเนี่ยตรงนี้เหมาะมากการใช้ชีวิตแบบ 24 ชั่วโมงได้ในทำเลไหนถือว่าศักยภาพของการอยู่ในทำเลนั้นเนี่ยสูงสุดแล้ว
เออ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของไซส์ห้องสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง และต้องการจะหาห้องพักที่เป็นลักษณะที่เรียกว่ามีความเป็นอยู่ใกล้เคียงกับบ้านมากที่สุดอะที่นี่เหมาะสุดอยากให้ลองมาดูที่นี่ดูต่อตารางเมตรก็แรงก็บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าถูกมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยไม่ต้องควักสตางค์เพิ่ม ในราคานี้ก็คือให้พร้อมเลย
ถูกต้องนะคะ
นะ
ดังนั้นถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาชมที่โครงการได้เลยเพราะอย่างที่บอกว่าโครงการนี้แล้วเสร็จแล้ว
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่บอกด้วยว่าขายดีมากๆ เหลืออีกไม่เยอะแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบกันหน่อยนะคะ และถ้าหากว่าวันนี้คุณผู้ชมชมรายการแล้วอยากจะชมซ้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าอยากจะย้อนกลับไปชมเทปอื่นๆที่ Home Review เคยนำเสนอไปแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็รวมทั้ง YouTube นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เข้าไปชมแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้กับรายการของเราด้วยนะคะ หลังจากนี้เวลามีรายการอะไร มีโครงการไหนที่น่าสนใจ ก็จะได้ติดตามพวกเราแบบสดๆต่อเนื่องเลยนะคะ เอาละค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธ
ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับทาง TNN 24
ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ